ภาวะชนะชนะกายะมาเจสันเทนะโสมวิตินะชิตวามุนินโตกันเทสะสาปวะตุเตชยมังขลานิสัจจังวิหายามติจักจักวาตะเกตุวาทาปิโลวิตามนังอติขันตะพุตธ ອັງການປະຕິຈະລິດໂຈຈິດຕະວາມຸນິນໂຕກັນເທສະສາພາວະຕຸເທໄຍຍະມັງຂະລານິນົນໂທປະນັນທະພຸດທະຄັງວິຸດທງມຫີທິ โกเตนะเทลาปุเกนะธรรมะปยันโตอิทุปเสตวิตินาทิตวามุลินโตตันเตสัสสะโุเตใจยมังคารานิ ข้าที่ที่ผู้สเกนสุทัตตัตถะธรรมมิสุติสุติมิติปกาพิจานณาานาคาเทนวิตินาสิตวามุนินโทเตสาสาภาวตุเตชยมังคะลานิเอตาปิพุทสยมังคะลาอัตตา ทิเนตระเตมาตันติหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิีกามายานโรุสปัญโยมหากา ทิตทิญาสาสะพานินางปุเรโตวะปาลมีสะพานโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัตเชนัหุนตุเต สยมังขาลังสยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเววังตวังวิเชโยโหเยสยาสุสยมังคะเลอปปลราชิตตะวันังเกสีเสนอวิปุกเลอภิเศษเกสัพพธานะอาคาปโตปโมาติสุนะ Khát-tăng-xúc-măng-sa-lang-xúc-phá-phá-tăng Xúc-kha-nô-xúc-mô-hô-tô-măng-va-cha-kam-măng tha khi năng ma ni thi tê tha khi năng pa tha khi ขันตุสาปทิมาตาสาพภูตานุภาเวนะสะตาสสทิภวันตุเตตุสามังคลังลขันตุสาปทิมาตาปะธรรมานุภาเวนะสาตาสูทิภวันตุเตตุสามังคลังละขันตุสาปทิมาตาปะสังฆานุ आवेद सदा सुन्तु ते <laughs> อ๋อยี่ปลเราัตวอยู่นะนี่ตันบาทมีแต่รันผาน้ำาเอามาเปิดมันมีบ่อน้าตรวจน้นผามาจดการกัาแหน้ผาเพอนเป็นเรื่องที่นาเชอ เป็เไปรษณสำคัญในยาับปรทอูลังคธาตุกระดูกของพระพุทธเจ้าอยู่ในสถานอยู่ในปัตนทุต้องท้าการสีโคตบูลกานำเทรมมาจากคนเล่ามาสร้างประธานพนมสร้างงานมันก็ล้มแล้วก็มันสร้างขึ้นหม่ เรคู่กันเคยเห็นเขาตกแต่งอูอาหนาวมันไปชีดอยู่ทั้งปู